ปลาไหลปลาเอี่ยนครับ นี่ครับ สามตั๋ว เดี๋ยวจะเอาแกงอ่อมครับ เปลือกมะกรูดนะครับ เปลือกของผลมะกรูดนะครับ มาตำรวมกั๋นเลยครับ เนี่ยเมนูปลาไหลนะครับ ต้องเครื่องต้องถึงหน้อยนะครับ จี้เคี่ยงบ่ได้นะครับ ถ้ามันจะคาวนะครับ ถ้าเครื่องบ่ถึงเนาะ ใส่แบบสะใจ๋ไปเลยครับ ต้องเผ็ดร้อนจัดจ้านนะครับ เมนูปลาไหลครับ เครื่องต้องถึงๆ นะครับ เดี๋ยวตำให้ละเอียด เดี๋ยวใส่กะปิครับ แกงอ่อมปลาไหล มับเข้าให้
ก่อนจะรับชมคลิปกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ
เหมาะเด็ดขาดเลย
เยี่ยม
เหมาะเด็ดขาดเลย
เยี่ยม
เหมาะเด็ดขาดเลย
เยี่ยม ครับผม สวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับ ครับผม ยันต์ชาแนล วันนี้มีเมนูมานำเสนอท่านผู้ชมครับ วันนี้มีเมนูปลาไหลครับ ปลาไหลปลาเอี่ยนครับ นี่ครับ สามตั๋ว เดี๋ยวจะเอาแกงอ่อมครับ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดกันนะครับ ตอนนี้เราเอาน้ำเกลือล้างคราบมันนะครับ ล้างเมียกมันนะครับ ล้างให้ตี้ลื่นๆ มันออกนะครับ เอาน้ำเกลือมาล้างนะครับ นี่ครับ อร่อย ครับผม ต่อไปก็มาตำน้ำพริกนะครับ น้ำพริกแกงอ่อมนะครับ แกงอ่อมปลาไหลนะครับ พริกแกงเฮาก็มีพริกแห้งนะครับ ใจ๊พริกแห้งนะครับ หอมขาวนะครับ กระเทียมนะครับ กระเทียม ขมิ้น มะแขว่น ตะไคร้ ข่านะครับ อันนี้เฮาเอาผิวของผลมะกรูดนะครับ นี่ครับ เฮาเอาผิวตี้เปียกมันนะครับ เดี๋ยวเฮามาตำกับน้ำพริกนะครับ รากผักชี หอมแดงนะครับ นี่ผักป้อมต้นหอม แล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะครับ เดี๋ยวเฮาใส่ต๋อนสุกนะครับ ครับผม เฮามาตำพริกแกงกั๋นเลยครับ ตำพริกแห้งนะครับ พริกแห้ง มะแขว่น หอมขาว ขมิ้นนะครับ ตำลงไปเลยครับ รากผักชีนะครับ ข่านะครับ ตะไคร้ครับ มะขาม มะขาม นี่ครับผม เปลือกมะกรูดนะครับ เปลือกของผลมะกรูดนะครับ มาตำรวมกันเลยครับ เนี่ยเมนูปลาไหลนะครับ ต้องเครื่องต้องถึงหน่อยนะครับ จี้เครื่องบ่ได้นะครับ ถ้ามันจะคาวนะครับ ถ้าเครื่องบ่ถึงเนาะ ใส่แบบสะใจไปเลยครับ ต้องเผ็ดร้อนจัดจ้านนะครับ เมนูปลาไหลครับ เครื่องต้องถึงๆ นะครับ เดี๋ยวตำให้ละเอียด เดี๋ยวใส่กะปิครับ นี่ครับ พริกแกงเฮา พริกแกงอ่อม เดี๋ยวมาเยียะแกงอ่อมกันเลยครับ ตั้งกระทะครับ เติมน้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราเอาพริกแกงไปคั่วกันนะครับ เออ ฮ้อนแต๊ฮ้อนว่า บ่ฮู้สูตรแกงอ่อมตังภาคอื่น จังหวัดอื่นเปิ้นเยียะจาใดนะครับ เอาพริกแกงลงไปคั่วเลยครับ คั่วพริกแกงหื้อหอมๆ นะครับ ใจ๊ไฟอ่อนๆ นะครับ นี่ครับ บ่ากองพริกแกงเฮาได้โดนน้ำมันคั่วไฟเรียบร้อยนะครับ มันตึงหอมเลยครับ กลิ่นหอมออกมาเลยครับ สุดยอด เนี่ยครับ กับข้าวอาหารป่า อาหารพื้นเมืองเราครับ เอาปลาไหลครับ ลงไปคั่วเลยครับ นี่ครับ คั่วกับพริกแกงเลยครับ คั่วแห้งๆ ไปเลยครับ ครับผม ใครชอบคลิปก๋านเยียะแกงอ่อมปลาไหลนะครับ ของยันต์ชาแนลในคลิปนี้นะครับ ช่วยสนับสนุนยันต์ชาแนลด้วยนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์นะครับ เป็นการนำเสนอการทำอาหารนะครับ เดี๋ยวกลับมานั่งกิ๋นข้าวด้วยกั๋นนะครับ กลิ่นหอมตลบอบอวน กลิ่นหอมตลบอบอวน น้ำล้างครกลงไปเลยครับ ใส่น้ำนักหน้อยนะครับ เพราะว่าปลาไหลมันสุกยากนะครับ รอเต้าน้ำแห้งก่อนนะครับ นี่ครับ กำนี้ก็ต้มไปเรื่อยๆ นะครับ ปลาไหลสุก ให้น้ำแห้งนะครับ น่าจะ 30-40 นาทีขึ้นนะครับ ครับผม เดี๋ยวเอามาปะกั๋นผ่อต๋อนสุกเลยนะครับ ครับผม ต๋อนนี้ผ่านไป 10 นาทีนะครับ ลองเปิดผ่อนอ นี่ครับ น้ำข้นโอดโลดทะลัด แก๋งกั๋นปลาไหลล้วนๆ เลยครับ คลิปนี้บ่ต้องใส่ผักเลย นั่งกิ๋นเมาะๆ เนื้อปลาไหลหวานๆ ครับ ปลาไหลใหม่ๆ สดๆ เลยครับ ปลาไหลปลาเอี้ยนนะครับ อ่ะ เอามันเดือดเนาะ เดือดปุดๆ ปุดๆ ปุดๆ ปุด ครับ นี่ก็ผักป้อมต้นหอม ผักชีใบเลื่อยนะครับ ใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูด เดี๋ยวถ้าปิดไฟปิดแก๊สเรียบร้อย เฮาก็เอาใส่โมะตังหน้านะครับ หอมๆ เลยครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ แกงอ่อมปลาไหล แกงอ่อมปลาไหลสูตรยันต์ชาแนลนะครับ ปิดไฟปิดแก๊ส เดี๋ยวเอาผักป้อมต้นหอม ใบมะกรูดโรยหน้านะครับ เหมาะเด็ดขาดครับ สุดยอดครับ มาเด้อครับ มากิ๋นข้าวด้วยกั๋นครับ โอ้ สวยงาม สวยงาม เอา โอ้ สวยงาม สวยงาม นี่ครับ สุดยอด นี่ครับ เรียบร้อย ผักป้อมต้นหอม ใบมะกรูด เอาโรยลงไปนะครับ สุดยอดครับ แกงอ่อมปลาไหล นี่ครับ สีสันหน้าต๋า เผ็ดร้อนจัดจ้านครับ ครับผม สำหรับยันต์ชาแนลก็เป๋นก๋านนำเสนอทำกับข้าวนะครับ แบบบ้านๆ นะครับ แบบลูกทุ่งนะครับ มาครับ มากิ๋นข้าวด้วยกั๋นครับ ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีกั๋นอย่างเป๋นทางก๋านแหมรอบนะครับ ครับผม เรียบร้อยนะครับ แก๋งอ่อมปลาไหลนะครับ แก๋งอ่อมป๋าเอี่ยนนะครับ เออ ฮ้อน อากาศก็ฮ้อน มาเด้อครับ มากิ๋นข้าวด้วยกั๋นครับ นี่พอละ พริกแก๋ง น้ำพริกแก๋งเขาเนาะ สีแดงจัดจ้านเลยครับ เผ็ดร้อน สุดยอดครับ มาเด้อครับ กิ๋นข้าวด้วยกั๋นครับ
I dare you to fix me. Crossing the line again.
ข้าวกะฮ้อนแกงกะฮ้อน อากาศกะ ฮ้อนสุดยอดครับ
Won't let remind me.
มาจิ้มพอนอเป็นจะได้นะครับ
No stranger to pain.
นี่ครับ
It's never ending.
ยอด
It's only
เหมือนเดิมครับ
something I can't forget.
อร่อย อร่อยเหมือนเดิมเจ้าน้ำแกงสุด ยอด
My heart won't let it rest, but you
อีกา
keep on forgiving.
หมดผิดหวังครับ
Admit that I'm afraid.
เข้าคำยัง ไง
If I let go of this pain, am I
นี่ครับ
complicitly betrayed?
ขออนุญาตกินเพื่อท่านผู้ชมนะครับกำนี้เห็นปะ แกงอ่อมปลาไหล
There's no air left to breathe.
มับเข้าให้
I'm drowning. Vultures are circling me. Surrounding.
สุดยอดครับ
I need to find, I know
ลองไปเนี่ยอ อเดอร์ครับ
it's just so hard
รับประกันเลย ครับความอร่อย
to let it go. Shine a light I can see.
ไม่ผิดหวังครับ โอ้สุดยอดสุดยอดแซ่บนัวขนาด
Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this rage, am I
ปลาไหลก็เปื่อยกำลังดีครับ
complicitly betrayed?
มากครับ กินได้ทั้งกระดูกเลย
Something I can't forget.
สุดยอดสุดยอด
My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Oh, admit that I'm afraid. If I let go of this rage, am I complicitly betrayed?
พะเยาห่อนสุดๆเลยครับ
My heart,
ห่อนไปเจ็บหัวตุ๊บๆมัด
my love,
ดีว่าหมอกควันเนี่ยบ่ค่อยเยอะแต่หื้อนะครับถ้าอากาศร้อนหมอกควันเยอะนะ
my life, the price.
ตาย
It's hard to fight,
กำเข้าแต่หัวค้อนมาแล้ว
to fight
สุดยอดครับ
goodbye.
เครื่องต้องถึงๆนะครับ ถ้าเครื่องมาถึงนี่มันจะ บ่อร่อยนะครับ มันจะคาวนะฮะ อันนี้มีความคาวนะครับ สุดยอด รับประกันครับ นี่ครับ ตะไคร้สองหัว ข่าประมาณหกแว่นนะครับ ขมิ้นเนี่ย พริกแห้ง พริกแห้งสัก 10 แก่น แคนสักสองหย่อมนะครับ แคนสักสองหย่อม สุดยอด ข้าวกับฮ้อน แกงกับฮ้อน เมนู แกงอ่อมปลาไหล รับประกันเลยครับ สุดยอดความอร่อย กับข้าวก็เหมาะ กับแกล้มก็เยี่ยม ลองไปเยียะผ่อเด้อครับ เมนูง่ายๆ เหมือนกั๋นครับ บ่ได้ซับซ้อนหยังนักเนาะ สุดยอด สุดยอด นี่ครับ เนื้อปลาไหล
โอเค
ผักป้อมต้นหอม ผักชีใบเลื่อย
When I think out loud, there's always a crowd. Smoking heavy cloud, telling me right now. Sitting by the wall, so I line on the balance of dreaming. I've been feeling nothing lately when without you. I know there's something really
เครื่องเทศสมุนไพรทุกอย่างได้ใส่ลงไปนะครับกินได้หมดนะครับ มันจะชูรสให้เนื้อปลาไหลเกิดความกลมกล่อมขึ้นมาเลยครับ
I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you. About you, you,
เข้ากันนึ่ง ซุกแล้วประเดี๋ยวเลยครับ ฮ้อนเลยครับ ผมว่าช่องยันต์ชาแนลนี่อู้เป็นกำ ภาษาเหนือนะครับกำเมืองนะผมว่าท่านผู้ชมจะ ภาคอื่นที่อื่นเป็นจะ ฟังพอจะเข้าใจก่อนนะครับ ถ้าบ่เข้าใจจะได้คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ จะได้พยายามหาวิธีนะครับ
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making.
อู้ภาษากลางไม่ค่อยได้นะครับอู้ปลาแรดนะครับอู้ไปอู้มามันจะปลาแรดนะ นะคำเมืองนะครับ อู้จ๋าภาษาเหนือนะครับ
Tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality. Whoa, that's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see
รสชาติกลมกล่อมครับ
You'll be living your good
บ่คาดบ่เกิน
Catch a glimpse of the outside.
รสชาติกำลังดีเลยครับสุดยอดครับ
See me now, see me now, see me now. Any timeline to prove that
ได้กินใบ มะกรูดนะครับผักชีใบเลื่อยความต้นหอมสุดยอดครับ
Beautiful people still make mistakes. It isn't perfection, what is it we chase? Bow for your 15 seconds of fame. It's your time. Give me the messy, give me the pain.
รับประกันเลยครับ
Without the rain, I wanna
ลองเอาไปยากพอครับ
There's more than meets the eye. Show off.
Your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine.
นี่ซื้อมาสามตัว 100ครับ สามตัว100
You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then
ใส่พริกแกงไปเรียบร้อยก็ต้มละไว้สัก 30-40 นาทีนะครับกำลังดีเลยครับ
Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now.
สุดยอดสุด ยอด
Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now.
เนื้อปลาไหลนะครับ
Never know the things that you're feeling. Capture your body, get your best side. Breathe in the world, fake us a smile, walk in the lines, fine. But I hope one day you'll break through.
สุดยอด
You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline
ท่านผู้ชม ถ้ารับชมแล้วถ้ามีข้อเสนอแนะจะให้ยันต์ชาแนลนะครับปรับปรุงจะได้นะครับ ก็ช่วยเสนอแนะเข้ามาตัวนะครับ สมควรจะแก้ไขจะได้และใดนะครับ บางครั้งกับบ่ฮู้นะครับบางครั้งก็ลืมนะครับ จะได้พัฒนาช่องให้ดียิ่งขึ้นนะครับ นี่ครับเป็นยังไง คำโตๆสุดยอด สุดยอดบ่ผิดหวัง อิ่มแน่นจัดครับ ครับผม สำหรับคลิปการนำเสนอของยันต์ชาแนลในคลิปนี้นะครับ กับเมนูแกงอ่อมปลาไหล แกงอ่อมปลาเอี่ยนนะครับ พร้อมวิธีทำนะครับ แล้วก็กินข้าวด้วยกันนะครับ ครับผม ขอบคุณที่เปิดรับชมนะครับ ช่องยันต์ชาแนลครับ เดี๋ยวปะกันคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวมีเมนูเด็ดๆ นะครับ จะพยายามหามาลงช่องให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ มีข้อติเตียนข้อแนะนำอย่างก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ จะได้ปรับปรุงช่องให้ดียิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวปะกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ
คลิปจบแล้ว กดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ